Evening everybody. สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ part นี้นะครับ เสร็จงานแล้วครับท่านผู้ชม ปิดกระบะท้าย ไปขายปาล์มครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้นะครับ แอดมินทำงานครับท่านผู้ชม ทรงสปอร์ตกึ่งบรรทุกนะครับ รอบนี้จะได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับท่านผู้ชมว่าจะได้กี่กิโล ดูครับดูขนาดทลาย ดูขนาดทลายนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้นะครับ สวัสดีครับ